สวัสดีนะครับ คลิปนี้เรา มาพามารีวิวนะครับ เป็น switching นะครับ เป็น switching KS Sound ใช้ยังไงหลายคนบอก ใช้ไม่เป็น นะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับ เราก็คีบขั้วบวกนะครับ คีบขั้วบวก ให้แน่นนะครับ ให้ตั้งตรงแบบนี้ แล้วก็คีบขั้วลบ กับอะไร ให้ตั้งตรงแบบนี้ นะครับ แล้วก็เสียบปลั๊ก แล้วก็มาเปิดสวิตช์ฝั่งนี้นะครับ ปึ้งนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้น นะครับ ไฟตัวนี้ก็จะขึ้น แล้วก็เร่งโวลต์ตัวนี้นะครับ จะใช้อยู่ประมาณ 13 กลางๆ ถึง 13 ปลายๆ ประมาณนี้นะครับ เร่งให้พอๆกับไฟแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็เปิดเพลง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็เราสังเกตว่าไฟเนี่ยนะครับ มันจะขึ้นลงขึ้นลงตามเสียงเบสที่ทำงานนะครับ อันนี้ก็คือ switching เราเนี่ยจะจ่ายไฟเป็นระบบ auto นะครับ จะไม่ได้ดันแบบว่า 150 แอมป์ไปตลอดเวลา แบบนั้นทำให้แบตเตอรี่ร้อน นะครับ และเสี่ยงต่อแบตเตอรี่ระเบิดได้ นะครับ ซึ่ง switching ทั่วไปไม่มีระบบนี้ นะครับ หรือหลายคนก็อาจจะกล่าวอ้างว่ามีแต่จริงแล้วไม่มีนะครับ ก็ระวังไว้ด้วยนะครับสำหรับ switching ถูกๆทั่วไปตามท้องตลาดนะครับ ลูกค้าใช้หลายคนแบตเตอรี่ร้อนแบตเตอรี่พังแบตเตอรี่ระเบิดเยอะเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็บางตัวนะครับ พากล่องไฟรถยนต์พังด้วยเพราะว่าไฟเกิน แล้วไฟไม่เรียบ ไม่ใช่เป็นไฟ DC เป็น AC เล็ดลอดไปนะครับทำให้ระบบเครื่องเสียงพังบ้าง power amp ช็อตบ้าง นะครับ ไฟหน้าปัด ขาดบ้าง นะครับ กล่องฟิวส์รถขาดบ้าง หัวสมองคอมรถขาดบ้าง นะครับ อะไรพวกนี้นะครับ หลายอย่างมากเลยนะครับ การอะไรก็แล้วแต่ที่จะมาใช้กับรถยนต์เนี่ยนะครับ มันต้องเป็นสร้างมาเพื่อใช้กับรถยนต์เท่านั้น นะครับ ระหว่าง switching ทั่วไป switching ดัดแปลง switching อะไรพวกนี้นะครับ ไม่ควรเอามาใช้กับรถยนต์ ไม่ดีนะครับ ไม่ดี เราเลือกใช้ switching แท้กันดีกว่าครับ ราคาสูงกว่ากันก็จริงนะครับ 1 คือไฟเสถียรต่อระบบรถยนต์และเครื่องเสียง 2 นะครับ ทนทานนะครับ ไม่พังง่าย นะครับ switching โดยทั่วไปเนี่ยเล่นแป๊บเดียวนะครับ ไม่กี่เพลงนะครับ บางคนซื้อมาใช้แป๊บเดียวก็พังแล้ว นะครับ ซื้อมาใช้ครั้งสองครั้งก็พังแล้วก็มีนะครับ เยอะแยะเลยตัวละ 2,000 3,000 ฉะนั้นเลือกใช้ switching แท้กันดีกว่าครับ ผมเชื่อว่าจ่ายเงินครั้งเดียวแล้วจบ นะครับ ตัวนี้ 150 แอมป์นะครับ อยู่ที่ 8,000 บาท นะครับ ใครใช้เครื่องเสียงแบรนด์ดีๆ เกรดดีๆ นะครับ อย่าลืมใช้ switching ดีๆ กันด้วยนะครับ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ